บทนำเรื่องบัลลังก์หมอยาเซียนด็อกเตอร์แพทย์หญิงอัจฉริยะข้ามภพกลายเป็นพระชายาของอ๋องฉู่เพิ่งมาถึงก็เจอผู้ที่บาดเจ็บสาหัสนางยึดถือจรรยาแพทย์ไปทำการช่วยเหลือกลับเกือบถูกคนให้ร้ายไท่ซ่างหวงเสด็จพ่อของฮ่องเต้ป่วยวิกฤตนางไม่มีวิธีรักษาถูกอ๋องอำมหิตผู้น่าเกลียดเข้าใจผิดตำหนิเอาหรือว่าเป็นคนดีมันยากนัก ชายผู้นี้เอาแต่ใส่ร้ายป้ายสีนางไม่ว่าที่อดไม่ได้คือเขายังกล้าแต่งชายารองทำให้นางสะอิดสะเอียนอีกอ๋องอำมหิตพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้ามีดีอะไรให้ข้าแค้นเจ้าข้าเพียงแค่เกลียดเจ้า แค่เห็นเจ้าแอร์วบแรกก็รู้สึกขยะแขยง Yuan Qing Ling ใบหน้ายิ้มรับพร้อมกล่าวว่าไฉนข้าไม่รังเกียจท่านอ๋องเพคะ เพียงแค่ทุกคนล้วนเป็นสุภาพชนไม่อยากไม่ไว้หน้าก็เท่านั้นอ๋องอำมหิตพูดเย้ยหยันว่าเจ้าอย่านึกว่าตั้งท้องลูกของข้าแล้วข้าจะนับว่าเจ้าเป็นพระชายาดื่มยาถ้วยนี้ข้ากับเจ้าขาดการอย่ามาขัดขวางการแต่งงานของข้ากับคุณหนูสองตระกูลฉู่ Yuan Qing Ling ยี่มอแฉงพร้อมกล่าวต่อว่าท่านอ๋องนี่ชอบพูดเล่นเสียจริงเพคะท่านอยากแต่งก็แต่งเลยเพคะข้ามีลูกให้ดูแลค่อยแต่งงานใหม่ไม่มีใครเป็นก้างขวางคอใครถึงเวลานั้นมีการจัดเหล้าครบเดือนขอเชิญท่านอ๋องมาร่วมงานด้วยเพคะ